ครับมาครับขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อน FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับคนรักพระเครื่องนะครับนี่เลยนะครับวันนี้ก็มีของมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับทางช่องเรานะครับคนรักพระเครื่องอีกเช่นเคยวันนี้มาไวนิดนึงนะครับมายามบ่ายเลยก็นะครับจะแบ่งปันในราคา400 บาททุกรายการแบ่งปันราคา400 บาททุกรายการวันนี้นะครับใครสนใจรายการไหนเนาะนะครับจัดได้จัดเลยนะครับนานๆมาจัดโปรสักทีนะครับอ่ะวันนี้โปรนะครับวันหวยออกแล้วกันนะโปรวันหวยออกแล้วกันวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันเยอะแยะ มากมายหลากหลายรายการเลยนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวไปก่อนไปติดตามรายการแรกขอฝากช่องทางติดต่อกันแล้วกันนะครับนี่เลยคนรักพระเครื่องนะครับก็สนใจติดต่อเข้ามา 0972062344 นะครับหรือโทรเข้ามาที่สายด่วนสายตรงนะพี่นะ091นะครับ752 1784เลยนะครับวันนี้แบ่งปันราคา400 บาททุกรายการนะครับไม่ต้องคักเคล้าปะปนกันไปนะพี่นะมีของแพงของถูกอยู่นี้นะครับเลือกหาเลือกชมกันได้เลยนะครับ <coughs> อ่ะนะครับเปิดรายการแรกก่อนแล้วกันนะครับเป็นหลวงพ่อทบดีกว่านี่เลยหลวงพ่อทบนะครับผมได้มาสวยๆเลยนะครับ400 บาทนะอันนี้เป็นฐานสูงนะเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าสวยมากนะครับหลวงพ่อทบนะแบบบ้านๆเลยนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนเนื้อหาสวยเก่าเห็นไหม นี่เลยนะครับเนื้อหาสวยเก่าตะบงตะบายชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อทบนะครับใครสนใจนะเอา400 บาทแล้วกันนะครับรวมส่งนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับส่งฟรีนะทั่วไทยนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ400 บาทรวมส่งเลยนะครับต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะครับนี่เลยนะผมจะส่องไปบางรายการนะอันนี้เป็นบล็อกวงเดือนหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นบล็อกวงเดือนมั้งเนี่ยนะครับไม่แน่ใจ นะครับเป็นเหรียญรุ่น2นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับสร้างในปีพ.ศ. 2511นะครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะพี่นะใครสนใจก็ลองติดตามสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเอา400 บาทนะครับรวมส่งนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับไปกันแบบรวดเร็วเลยนะพี่นะ นะครับต่อมานะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรายการนี่เลยนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับปี17นะครับนี่เลย หลังยันตีนิสิงเหนะครับ ปี2517นะครับนี่เลยนะครับขึ้น8อะไรขึ้นค่ำเดือน5นะครับแบบนี้เลยนะครับอายุครบรอบ88 ปีนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะน่าจะเป็นกรรมการกระไหลทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับแต่สวยดีนะแต่สวยดีนะครับเหรียญปุโตนะเหรียญนี้นะครับแบ่งปันให้กับพี่ๆเพื่อนๆ FC แล้วกันนะครับรายการนี้นะ400 บาทพอแล้วกันนะครับวันนี้วันเดียวนะครับนะครับนี่เลยนะครับใครถ้ามีเสียงตอบรับเยอะๆนะครับผมอาจจะเอามาลงให้ชมบ่อยๆนะครับเพราะว่ามีหลากหลายรายการพระย่อยๆนะครับที่ยังอยู่หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับก็มาแบ่งปันกันไปเนาะนะครับต่อมานะครับเป็นเหรียญพ่อบ้านแหลมนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพ่อบ้านแหลมไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไรนะครับแต่เอา400 บาทนะครับเป็นพระแท้ดูง่าย นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ บอกพี่ๆเพื่อน FC ก่อนแล้วกันนะครับ พระตรงหน้านี้นะครับ ในไลฟ์นี้นะครับผมนะครับ ส่วนตัวผมนะ ดูแท้ทุกรายการนะครับ ดูแท้ทุกรายการนะครับ จึงเอามาแบ่ง FC ทุกท่านนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ นี่เลยด้านหลังจะเขียนว่ารูปพระปฏิมานะครับปฏิมากรคุณพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ แบบนี้ 400 บาทพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเลี่ยมเดิมจากวัดหรือเปล่านะน่าจะเป็นรุ่นหลังนะน่าจะเป็นรุ่นหลังนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะสวยๆเลยนะครับใครสนใจนะครับ400 บาทพอเท่านั้นนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับรีบเลยนะครับรีบเลยนะครับ แบบนี้นะมีมาไม่มากนะครับEP พิเศษกันไปเลยนะครับ400 บาททุกรายการนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ สร้างปีพ.ศ. 2466 นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ทรงข้าวหลามตัดนะ สภาพผ่านการใช้มานิดหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ใครชื่นชอบสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ แบบนี้ 400 บาททุกรายการนะครับ แบบนี้ 400 บาทนะครับ แบบนี้เลยอ่ะจัดไปแล้วกันนะครับพี่นะ 400 บาททุกรายการนะครับใครไวใครได้นะพี่นะนะครับ งดต่อนะ ต่อไม่ขายให้แล้วกันนะครับขอถือว่าวันนี้นะครับ ขายถูกที่สุดแล้วนะอ่ะรายการต่อมาเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอันนี้รุ่นอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่อันนี้รุ่นแรกด้วยนะครับ รุ่นแรกเลยนะพี่นะนี่เลยนะครับสวยๆเลยนะเนี่ยเม็ดตาคมๆนะครับ นี่เห็นไหมตำหนิในคอตำหนิในพิมพ์ครบถ้วนเลยนะครับ เม็ดประสบคมๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับเหรียญนะครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ แบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แบบนี้ 400 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับ แบ่งไปกันไปนะพี่นะเป็นพระแท้ดูง่ายพวกนี้นะต่อมานะครับ เป็นอะไรกันดีนี่ดีกว่า นี่ดีกว่านางพญามี3องค์นะนางพญามี3องค์เดี๋ยวองค์ที่1ก่อนละกันมานางพญานะครับ นางพญานะครับองค์ที่1นะพิษณุโลกนะครับสวยๆเลยนะ400 บาทนะ400 บาทนะแบ่งปันกันไปนะครับ นางพญานะครับ400 บาทนะครับ แบบนี้นะ400 บาทสวยๆเลยนะครับรวมส่งนะพี่นะส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ผมออกค่าส่งให้เรียบร้อยนะครับ ขอคนรับจริงนะอย่าสั่งเล่นกันนะครับพี่นะนะครับ ของทุกชิ้นนะครับ ตรงปกถึงมือแน่นอนนะครับอ่ะแบบนี้เลยนะครับ องค์ที่1นะครับ400 บาทถ้วนนะครับใครชื่นชอบนะครับ องค์ที่2นะครับนี่เลยองค์ที่2นะครับก็เป็นพิมพ์น่าจะเป็นเข่าโค้งนะองค์นี้นะเม็ดกรวดเม็ดแรกขึ้นเต็มเลยไหมนี่เม็ดกรวดเม็ดแรกขึ้นเต็มนี่ขอบโค้งขอบข้างสวยเดิมคมชัดนะเห็นไหมนี่ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ400 บาทไทยรวมส่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ องค์ที่2นะครับนางพญาองค์ที่2นะ400 บาทรวมส่งเลยนะครับ ต่อมานางพญาองค์ที่3นะครับนี่เลยนะครับใครสนใจเนาะก็โละพระนิดนึงนะครับ ใครมีใครชอบนะ หรือว่าใครสนใจอยากเก็บสะสมพระราคาย่อมเยาวันนี้นะครับล้มมวยกันไปนะครับวันหวยออกเลยนะครับวันหวยออกเลย อันนี้สวยๆเลยเห็นไหมนี่ <coughs> นะครับเม็ดกดเม็ดแรกเดิมๆนะครับเป็นนี้เป็นรายการที่3นะครับ ของนางพญานะครับ จริงๆแล้วผมดูเป็นเข่าโค้งนะ แบบนี้นะครับนี่นะครับ400 บาทรวมส่งนะครับองค์นี้นะครับ400 บาทรวมส่งเลยนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ แบบนี้เลยแบ่งปันกันไปนะครับใครชื่นชอบอ่ะ400 บาทรวมส่งนะครับรายการต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อแก้วจะมี2พิมพ์ทรงเลยเอาชลบุรีก่อนแล้วกันมีพระปิดตาเยอะเลยวันนี้นะเดี๋ยวจัดพระปิดตาให้ชมก่อนแล้วกันอ่ะนี่หลวงพ่อแก้ว อันนี้ก็หลวงพ่อแก้วเลยนะครับนี่เห็นไหมสวยๆเลยนะแบบนี้เลยนะใครสนใจนะครับนี่เลี่ยมแบบโบราณ นะครับ400 บาทรวมส่งเหมือนเดิมนะครับนี่เลย นะครับ400 บาทรวมส่งเหมือนเดิมนะครับใครสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านี่เลย400 บาทรวมส่งนะครับแบ่งปันกันไปนะพี่ใครสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่เลยหลวงพ่อแก้วนะครับปิดตาเลี่ยมในกรอบนะองค์ที่2ต่อมานี่อันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะครับแต่ว่าเป็นคล้ายๆเหมือนเนื้อผงจุ่มรักอะไรประมาณนี้นะครับ400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลย นะครับใครสนใจนะ400 บาทรวมส่งนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับใครสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามานะครับอย่ารอช้าพระเดิมเก่าสวยทุกรายการนะครับพระเดิมเก่าสวยทุกรายการนะครับจัดไปนะครับใครชอบนะจัดไปเลยนะครับอ่ะแบ่งปันกันไปนะครับใครสนใจนะติดต่อเข้ามาทักทายเข้ามาเลยนะครับอ่ะ400 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับต่อมานะครับเป็นปิดตรานะครับอันนี้ก็เอา400 บาทแล้วกันนะสวยๆเลยนะครับน่าจะเป็นทางของหลวงปู่ผู้หรือเปล่าหรือว่าหลวงปู่เจียมไม่แน่ใจนะครับใครสนใจทักทายเข้ามาได้เลยนะครับเป็นปิดตามพิมพ์ทรงมหาอุดเลยนะครับเนื้อหาค่อนข้างดูง่ายดีนะดูง่ายดีนะครับแบบนี้เลยเนื้อหาเก่าดีนะด้านหลังเป็นหลังตะแกรงแบบนี้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ผู้หรือเปล่านะครับอ่ะ400 บาทนะครับ400 บาทผมไปแบบรวดเร็วทันใจเลยนะวันนี้ไม่รอช้านะครับนี่เลยนะครับ400 บาทนะครับรวมส่งนะครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะนี่เลยนะครับเป็นพระปิดตรานะครับทางชลบุรีนะ ทางชลบุรีนะครับ วันนี้ก็ถาดเปื้อนนิดนึงนะเปื้อนขนเปื้อนอะไรขนแมวนะครับอ่ะนะครับอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่สุขนะเจ้าของบอกว่าเป็นหลวงปู่สุขนะนี่เลยออกโซนกะลาสวยเลยนะตรงนี้ ออกโซนกะลาสวยๆเลยนะพี่นะใครสนใจก็ลองดูนะครับ400 บาทรวมส่งเช่นเดิมนะครับนี่เลยทุกรายการ400 บาทนะครับนี่เลยอ่ะแบ่งปันกันไปนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นะครับแบ่งปันกันไปได้หลายองค์ดีนะครับใครชื่นชอบนะซื้อให้ครบพันนะเน้นย้ำนะครับใครแบบว่า จะได้คุ้มๆอ่ะซื้อให้ครบพันแล้วกันนะครับจะได้คุ้มค่าส่งนิดนึงนะครับอ่ะนะแต่ซื้อองค์เดียวไม่เป็นไรก็ส่งให้ได้เหมือนกันนะครับองค์เดียวไม่เป็นไรนะครับเอา400 บาทนะครับเป็นปิดตาปุสุกมั้งเนี่ยองค์นี้นะครับต่อมาสมเด็จแล้วกันนะสมเด็จมีหลายองค์อยู่นะเยอะแยะเลยนี่ผมได้มานะผมใส่แบบว่าเป็นซองมาเลยนะนี่สมเด็จนะ วัดระฆังนะวัดระฆังนะครับมีหลากหลายพิมพ์นะสมเด็จนะครับอ่ะองค์ที่หนึ่งก่อนละกันเป็นวัดเกศชโยอันนี้เป็น7ชั้นนิยมเอเลยนะครับสวย ขอบเขิบเนี่ยเห็นไหมโอ้โหสวยเดิมนะธรรมชาติดีนะครับขอบเขิบเนี่ยสวยเดิมธรรมชาติดีนะครับใครสนใจก็ลองดูนะเดี๋ยวผมใส่หน้าจออีกนิดนึงแล้วกันนะประมาณนี้ นะครับขอบเขิบที่สนใจใครสนใจทักทายเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะแบ่งปันแล้วกันนะพี่นะใครสนใจนะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ400 บาทรวมส่งนะเป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะครับอ่ะต่อมาองค์ต่อมาเลยนะพี่นะองค์ที่2องค์ต่อมาเลยนะครับเป็นสมเด็จฐานแซมหูป่าบ่านะครับ400 บาท นะครับฐานแซมหูป่าบ่านะครับ400 บาทลองดูนะพิมพ์ทรงเข้าท่าดีนะครับแบบนี้เลยนะเป็นพิมพ์ฐานแซมหูป่าบ่าเลยนะครับ นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมหูปะบ่าหูจะปะบ่าลงมาแบบนี้เลยนะครับอ่ะแบบนี้เลย400 บาทรวมส่งนะครับใครสนใจนี่เลยแบบนี้แบ่งปันกันไปนะครับอย่ารอช้านะครับใครช้าหมดอดเลยนะพี่นะอ่ะแบ่งปันกันไปนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับองค์ที่2ถัดมานะพี่นะเป็นองค์ที่3นะครับที่3องค์ที่3จะเป็นพิมพ์คล้ายๆเหมือนว่าขีดใต้ขานะขีดใต้ขาแบบนี้เลยนะสวยๆนะมีคราบแป้งรองพิมพ์สวยๆเลยนะองค์นี้นะเห็นไหมเดิมๆในขอบเขิบชัดเจนนะครับเนี่ยด้านลงด้านหลังเนี่ยเห็นไหมโหเรียบตึงเนียนตึงเลยนะ นี่ขอบสวยๆเลยแบบนี้เห็นไหมนะครับ นี่เห็นไหม นะครับถือว่าสวยนะ400 บาทรวมส่งนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลยใครสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอ400 บาทรวมส่งนะครับนี่เลยทางเราช่องคนรักพระเครื่องแบ่งปันสมาชิกเป็นองค์ที่3นะต่อมาองค์ที่4นะองค์ที่4นะองค์ที่4ก็สวยนะเป็นพิมพ์เดียวกันกับองค์ที่3เลยนะเป็นพิมพ์เดียวกันเห็นไหมเป็นขีดใต้ขาเหมือนกันนะพิมพ์เดียวกันนะอันนี้เป็นองค์ที่4นะใครชอบองค์3หรือองค์4จัดกันได้เลยนะครับแบบนี้ก็400 บาทรวมส่งนะครับเกียรติทะลุซุ้มขึ้นไปเลยแทงทะลุเรือนซุ้มเรือนแก้วขึ้นไปนะสวยๆเลยนะองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์เรียกว่าขีดใต้ขานะครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะแล้วดูด้านหลังได้ไหมเนียนตึงมากนะครับมีรอยยุบยุบยับยับนะนิดนึงนะประมาณนี้เลยนะธรรมชาติดีนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันแล้วกันเนื้อหาเข้มข้นนะองค์นี้นะเนื้อหาเข้มข้นนะครับมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับแบบนี้แบ่งปันแล้วกันใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ องค์ที่4นะต่อมาองค์ที่5นะองค์ที่5ก็เป็นวัดระฆังนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้พิมพ์เกศทะลุซุ้มเดี๋ยวผมส่องนิดนึงนะครับนี่เห็นไหม เกศทะลุซุ้มขึ้นไปนะอ่ะแบบนี้แบ่งปันแล้วกันนะครับ400 บาทรวมส่งเหมือนกันนะเป็นองค์ที่5นะครับเป็นรายการที่5ของพระสมเด็จนะครับเป็นรายการที่5ของพระสมเด็จนะด้านหลังก็ดูดีโอ้โหเป็นกราบเลยเห็นไหมนะปาดเป็นกราบเลยนะครับพี่นะเขาเรียกว่ารอยเลยนะจำไม่ได้แล้วเรียกไม่ถูกแล้วนี่เห็นไหมนี่ นะครับ เป็นรอยกราบเลยนะครับสวยๆเลยนะพี่นะนี่แบบนี้เลยนะครับสมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์3ชั้นนะฐาน3ชั้นสวยงามมากองค์นี้400 บาทรวมส่งนะครับพี่ๆนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับอ่ะแบบนี้เลยนะครับ400 บาทรวมส่งทักทายเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะต่อมาเป็นองค์ที่เท่าไหร่เนี่ย ที่6ที่6อ่ะที่6นี่องค์ที่6นะครับองค์ที่6นะครับนี่องค์นี้นะองค์ที่6นะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับอันนี้ก็สวยนะเหมือนจะมีการลงรักมานิดหน่อยนะครับนี่เห็นไหมสวยๆเลยนะครับมีร่องรอยเนี่ยเห็นไหมคราบเหมือนแบบบล็อกหินแบมิโกด้านในเห็นไหมเป็นขีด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 ขึ้นไปเลยนะสวยๆเลยนะนี่ผมส่องดูนิดนึงนะกันนี่ เห็นไหมนี่รอยยุบยุบยับยับเห็นไหมนี่รอยเนอะ คล้ายๆเหมือนผิวฟองน้ำเลยนะเห็นไหม นะครับสวยมากสวยมากนะครับ400 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับองค์นี้400 บาทรวมส่งนะครับด้านหลังก็สวยมากๆเลยพี่ดูดินะครับเนื้อหาจะเน่าๆนิดนึงนะเนี่ยเดิมๆดีนะผมว่าเดิมดีนะองค์นี้นะด้านคงด้านข้างเนี่ยเห็นไหม นะครับนี่ด้านล่างนะด้านข้างด้านล่างนะอ่ะสวยเลยนะนะครับจัดไปนะจัดไปนะครับใครสนใจนะพี่นะแบ่งปันนะครับ400 บาทรวมส่งเลยนะพี่นะต่อมารายการที่6ที่7นะที่7อันนี้ที่7นะเป็น บางขุนพรหมนะพิมพ์เส้นด้ายฐานคู่นะอันนี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายฐานคู่สวยเดิมนะอันนี้นะสวยสวยงามมากสวยงามมากอันนี้ต้องบอกเลยนะ เป็นพิมพ์เส้นด้ายฐานคู่นะครับแบบนี้แบ่งปันแล้วกันนะครับใครสนใจนะเป็นพิมพ์เส้นด้ายฐานคู่นะครับ400 บาทรวมส่งไปนะครับ400 บาทรวมส่งไปนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่ะแบบนี้เลยเก่าแบบนี้เลยนะ400 บาทรวมส่งนะเป็นองค์ที่7เนาะ7นะองค์ที่7นะองค์ที่8องค์ที่8นี่องค์ที่8เป็นอันนี้เลยนะครับแต่มีพระคล้ายๆเหมือนผงเกศานะอันนี้มีคล้ายๆเหมือนผงเกศาเลยนะครับ <coughs> นะครับ เลี่ยมกรอบมานะครับอันนี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะครับแต่เป็นคล้ายๆเหมือนมีเกศาของท่านนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จจันโตอยู่ด้วยนะครับองค์นี้นะเอา400 บาทรวมส่งจัดไปนะครับ400 บาทรวมส่งจัดไปเลยนะพี่นะอย่ารอช้านะครับใครช้าหมดอดนะพี่นะครับนี่เห็นไหม400 บาทรวมส่งนะพี่นะจัดไปได้เลยนะพี่นะอย่ารอช้านะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่ควรพลาดสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับจัดไปแล้วกันนะครับเป็นองค์ที่8เนาะนะครับ2 4 6 7 8อ่ะองค์ที่8นะครับต่อมาองค์ที่9นะครับ นี่เลยองค์ที่9วันนี้มันมีมาเกือบ10องค์เลยนี่ก็พิมพ์เดียวกันกับเมื่อกี้นี้นะครับ400 บาทรวมส่งเหมือนกันนะองค์ที่9นะครับ400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลย นะครับขอ400 บาทรวมส่งนะครับจัดไปนะครับ นี่เลย นะครับ400 บาทรวมส่งนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะใครสนใจทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลยนะครับใครไวใครได้เนาะนะครับอย่ารอช้านะครับใครที่นะครับนัดโอนวันที่16วันนี้ก็นะครับกรุณาโอนกันด้วยนะครับนะพี่นะเดี๋ยวถ้ารอบเย็นนะครับถึงเย็นไม่โอนนะผมตัดสิทธิ์ให้คนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวมาโวยวายที่หลังไม่ได้นะครับมันก็มีนะพี่นะบางคนดึงราคาต่อราคานะพอผมให้คนอื่นปุ๊บบอกราคานี้ผมก็ซื้อนะครับทำไมคุณไม่ซื้อแต่ทีแรกนะครับผมบอกเลยนะครับเพราะว่าพระนี่มีต้นทุนนะอันนี้นะครับเป็น พิมพ์พระคงนะ นี่ เป็นพิมพ์พระคงเนื้อหาค่อนข้างสวยนะครับอันนี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับเอา400 บาทรวมส่งไปพี่เอา400 บาทรวมส่งไปพี่นะองค์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยมากๆก็ได้เหมาพระบ้านมา1ชุดนะครับยามเมื่อตอน 11 โมงเนี่ยนะครับเหมามานะก็เอามาไลฟ์ให้ดูเลยนะแถวแบบบ้านใกล้เรือนเคียงนี่เองนะครับไม่ไกลบ้านนักนะครับประมาณนี้เลยนะครับเอา400 บาทรวมส่งนะเป็นพิมพ์พระคงหลวงปู่โต๊ะนะครับสวยๆเลยเนื้ออย่างกับสมเด็จนะครับเหมือนกันเนื้อมันๆเลยนะครับองค์นี้นะพร้อมกรอบนะ400 บาทรวมส่งไป นะครับ400 บาทรวมส่งไปนะครับต่อมาเป็นรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้นะรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสวยมากองค์นี้400 บาทรวมส่งไปพี่ นะครับ400 บาทรวมส่งไปพี่นะองค์นี้นะนี่เลย นะครับ400 บาทรวมส่งไปพี่นะองค์นี้ นะครับจัดไปเลยนะพี่นะใครชื่นชอบสนใจนะ400 บาทรวมส่งนะพี่400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลยนะขอ400 บาทรวมส่งด้านหลังก็เป็นยันแบบหมึกจานนะหมึกจานแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับหลวงปู่เผือกนะไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับเอา400พอนะครับต่อมาเป็นเหรียญแปะยิ้มนะครับหลวงพ่อคงนะไอหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับนี่ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อเต๋เลยนะคงทองนะครับนี่วัดสามงามนะวัดสามงามนครปฐมนะครับนี่เลยนี่เลย นะครับพร้อมเลี่ยมเดิมๆนะสวยๆเลยนะองค์นี้นะต้องบอกเลย สวยเดิมดีนะครับจัดไปพี่นะ400 บาทรวมส่งไปพี่ นะครับ400 บาทรวมส่งนะองค์นี้นะเป็นหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับอ่ะรายการต่อมาเป็นปู่ทวดวัดปราสาทบุญยวาสเนื้อขาวพี่ วัดปราสาทบุญยวาสเนื้อขาวพี่นะครับแบบนี้แบ่งปันแล้วกันนะครับเป็นปี06 05 06ประมาณนี้แหละนะแต่ก็แบ่งปันนะครับเอาไปราคาเบาๆแล้วกันนะพี่นะเหมือนจะมีรอยแบบก้านธูปแหย่ลงไปหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ ครับแบบนี้แบ่งปัน400 บาทนะ400 บาทนะผมจะถ่ายรูปแค่หน้าหลังไว้ให้นะเดี๋ยวพอดีต้องออกไปธุระต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปหน้าหลังไว้ให้นะพอดีว่าไม่ได้เอาภาพไปกลับมาส่งให้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับอ่ะใครสนใจลองทักทายเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะพี่นะอย่ารอช้านะครับแบบนี้เลยใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้ใครช้าหมดอดต้องบอกงี้เลยนะครับใครช้าหมดอดเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับแบบนี้เลยแบ่งปันกันไปนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับต่อมาหลวงพ่อจงนี่หลวงพ่อจงนี่สวยมาก400 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะแต่เป็นรุ่นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่านะนี่ เนื้อหาค่อนข้างดีเลยเนี่ยองค์เนี้ย เห็นไหมครับ นะครับนี่ นะครับเป็นหลวงพ่อจงนะครับรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับแบบนี้เลยนะครับใครสนใจทักทายเข้ามาได้เลยนะพี่นะนี่เห็นไหม สวยๆเลยนะพี่นะแบบนี้แบ่งปันกันไปนะ400 บาทรวมส่งพี่ นะครับ400 บาทรวมส่งพี่แบบนี้เลยนะครับอ่ะจัดไปนะพี่นะอย่ารอช้านะครับอันนี้ต่อมาเป็นหลวงปู่โต๊ะมีมา2 องค์นะครับจะเป็นพิมพ์ ไอ้จันลอยนะพิมพ์จันลอยกับไอ้พระปกโพพิมพ์คะแนนยันลึกนะ ยันลึกๆตื้นๆหรือเขาเรียกยังไงผมเรียกไม่ถูกนะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเลี่ยมพลาสติกนะจริงๆเขาเลี่ยมทองมาเนี่ยแบบนี้นะแกะทองออกนะ นี่ นะครับเป็นใบลานนะครับ400 บาทรวมส่งพี่นะ400 บาทรวมส่งนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะเป็นพิมพ์คะแนนนะพิมพ์ยันคะแนนยันตื้นยันลึกเนี่ยประมาณนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับแบ่งปันกันไปใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับแบ่งปันกันไปนะครับต่อมานะครับต่อมานะครับนี่เลย นะครับ ต่อมาเลยเป็นจันลอยนะจันลอยนะครับเกสรนะครับจันลอยเกสรนะเนื้อผงเกสรและจันลอยนะครับอ่ะแบบนี้ก็แบ่งปันกันไปนะพี่ๆเพื่อนๆ FC นะครับ400 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลยใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ <coughs> อ่ะ ต่อมาอันนี้นะครับเป็นคล้ายๆเหมือนพระพิฆเนศศาลหลักเมืองนะครับเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยศาลหลักเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงนะครับปี19นะครับเป็นปี19นะครับใครสนใจทักทายเข้ามาได้เลยนะครับยามบ่ายวันนี้ก็นะครับจะแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านเลยนะพี่นะใครสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะพี่นะ นี่เลยนะครับเอา400บาทรวมส่งเหมือนกัน นะ400บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับแบบนี้นะเป็นพระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลย นะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะว่างี้เลย อันนี้เป็นหลวงพ่อเนียม เป็นพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์นะพี่นะอันนี้นะครับเอา400บาทรวมส่งพี่400บาทรวมส่งนะครับแบบนี้ เอา400บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลยนะครับใครสนใจทักทายเข้ามาได้เลยนะพี่นะนี่400บาทรวมส่งพี่400บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะ400บาทรวมส่งนะครับแบบนี้ใครชื่นชอบนะเอา400บาทรวมส่งนะครับทักทายเข้ามาได้เลยนะพี่นะเป็นพระเจ้าพระองค์นะครับหลวงพ่อเนียมนะครับ <coughs> นะครับ จอมาเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ก็เอา400บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ400บาทรวมส่งนะครับ มีของแพงของถูกรวมๆปะปนอยู่ในนี้นะ นะครับนี่ หลวงพ่อเงินนะนี่เห็นไหมยุบๆนี่แบบนี้เลย นะครับ400บาทนะครับรวมส่งเลยนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินแบบนี้ทันตัวหลวงพ่อแน่นอนนะครับ นี่เลยนะต่อมาเป็นจอบเล็กนะครับจอบเล็กก็เอา400บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมสวยๆเลยนะพี่นะแบบนี้แบ่งปันใครชื่นชอบสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะเป็นพิมพ์แข้งตรงนะครับ400บาทรวมส่งนะครับทักทายเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะครับ400บาทรวมส่งทักทายเข้ามานะครับ ต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อคล้ามวัดพระเงินนะครับด้านหลังก็ดูดิมียันนะครับจริงๆแล้วไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรตอนแรก ดูพิมพ์ทรงและแปลกดีนะครับมีเขาควายด้านล่างด้วยเห็นไหม นะมีฐาน3ชั้นนั่งแบบนี้เลยนะครับสวยๆด้านหลังเป็นเต่ามหาลาภนะเขาเรียกเต่ามหาลาภนะผมไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะครับนี่สวยๆเลยนะ400บาทนะครับหลวงพ่อค้ามวัดพระเงินนะ ครับนนทบุรีนะนนทบุรีหลวงพ่อค้ามวัดพระเงินก็อายุนะครับเป็น100 ปีเหมือนกันนะนี่ครับสร้างปี6กว่า5กว่าเลยนะแบบนี้นะเอาราคา400บาทรวมส่งแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับนี่เลยเป็นขุนแผนหน้าค่ายนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมดูการหดตัวนะในการเผาเนื้อดินนะเห็นไหมหดตัวแบบนี้เลยนะครับ400บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับใครสนใจนะหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับนี่เลยนะนี่เลย นี่เลยนะครับแบบนี้นะครับแบ่งปันกันเลยนะพี่นะเอาเบาๆแล้วกันใครชื่นชอบสนใจเนาะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแบบนี้แบ่งปันราคา400บาทนะเป็นขุนแผนหน้าค่ายนะหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับต่อมาเป็นกีบบัวนะครับกีบบัวนะครับนี่กีบบัวอันนี้เป็นกีบบัวกำแพงเพชรนะครับนี่เลยนะครับนี่พระผงไอ้พระเนื้อดินกีบบัวนะ400บาทรวมส่งเช่นกันนะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านี่เลยพระผงไอ้พระเนื้อดินกีบบัวนะครับนี่ นะครับของกำแพงเพชรนะนั่งปางมารวิชัยอยู่ในคล้ายๆเหมือนกีบบัวที่เรียกว่ากีบบัวนะแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะมีคราบลาลงลาลักขึ้นเห็นไหมเนี่ยลาดักลาดำเห็นไหมดูดิดูชัดๆเนี่ยเห็นไหม นะดูง่ายดีดูง่ายดีนะครับอันนี้400 บาทนะครับรวมส่งเลยทุกรายการนะครับเน้นย้ำ400 บาทรวมส่งทุกรายการนะครับมีของแปลกของหลากหลายมาใหม่นะเยอะแยะเลยนะอันนี้ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระหลังพระปิตาอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับเป็นเหรียญนะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแก้วเครือวันเลยนะใครสนใจทักทายเข้ามาได้เลยนะพี่นะเอาแบ่งปันแบบเบาๆแล้วกันใครสนใจเอา400 บาทรวมส่งนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้แบบไวๆเลยวันนี้นะครับรวดเร็วทันใจเลยนะครับพี่นะ400 บาทรวมส่งนะครับแบ่งปันกันไปนะครับใครดูไม่ทันนะครับกดย้อนหลังดูได้นะครับหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ผมได้เลยนะครับอันนี้เป็นกำแพงหน้าอิฐนะครับสวยมากตรงนี้นะเห็นไหมมีเม็ดแร่ดอกมะขามด้วยเห็นไหมชัดเจนเลยพี่ดูเนี่ยอ่ะเม็ดแร่ดอกมะขามชัดเจนเลยนะพี่นะแบบนี้เลยใครสนใจลองดูนะครับอย่ารอช้านี่เห็นไหมนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะแบบนี้เลยนะครับ400 บาทนะครับ400 บาทพอแล้วกันรวมส่งนะครับจัดไปนะครับเป็นกำแพงหน้าอิฐนะสวยๆมันๆเลยตรงนี้นะครับต่อมานะครับเป็นทางใต้นะ เป็นคล้ายๆเหมือนพุทธกวักนะเขาเรียกว่าพุทธกวักหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะคล้ายๆเหมือนเป็นอาจารย์เจ๊กนะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับมีนี่สองหน้าก็คือว่า เนี่ยเห็นไหม มีประกบด้วยเห็นไหมมีข้ามประกบด้วยชัดเจนนะสวยๆเลยเนี่ยเห็นไหมมีข้ามประกบ นะครับอ่ะ แบบนี้เลยนะครับมีร่องรอยตะบงตะไบสวยงามชัดเจนเลยพระแปลกใหม่นะอันนี้เป็นของพัทลุงนะผมว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นทางของอาจารย์เจ๊กนะครับนี่เลยวัดเขาดินไอวัดเขาตะวันแตกตะวันตกอะไรเนี่ยนะผมก็เรียกไม่ถูกนะเป็นของอาจารย์เจ๊กนะทางปัตตานีทางพัทลุงนะ400 บาทรวมส่งนะใต้ก็ส่งให้นะครับอ่ะต่อมาอันนี้ไม่รู้ที่เลยนะไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อเนียมหรือเปล่านะแต่เป็นพิมพ์ทรงคุดหลวงพ่อปานอ่ะ นะครับเป็นพิมพ์คุดใหญ่หลวงพ่อปานอ่ะเป็นพิมพ์คุดใหญ่หลวงพ่อปานอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นหลวงพ่อปานก็ได้นะแต่เป็นเนื้อตะกั่วนะแปลกดีนะแปลกดีนะแต่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เห็นไหมครับ แปลกดีเลยนะแต่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับใครสนใจนะครับทักทายเข้ามานะแบ่งปันแล้วกันองค์นี้นะเอา400 บาทรวมส่งนะครับหลวงพ่อปานนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อปานหรือเปล่านะ น่าอาจจะเป็นหลวงพ่อปานก็ได้นะอันนี้นี่อันนี้เนื้อว่านสวยจัดนะเอา400 บาทพอแล้วกันนะครับนี่เนื้อว่าน <coughs> นะครับนี่ นะครับสวยงามดี นะครับสวยงามดีเห็นไหมดูดิ นะครับแบ่งปันกันไปนะครับใครสนใจนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านี่เลยอ่ะ400 บาทรวมส่งนะปู่ทวดเนื้อว่านนะถ่ายให้ชมแค่ด้านหน้าด้านหลังนะถ้าใครขอรูปเพิ่มเติมมากนักผ่านก่อนได้เลยนะครับนะครับเพราะว่าผมถ่ายรูปหน้าหลังไว้ให้เพราะว่าผมต้องไปธุระนะครับนี่เลยนะครับแบ่งปันเลยนะครับ400 บาทถือว่าถูกนะ400 บาทถือว่าถูกนะพระแบบนี้นะไม่ได้หาง่ายๆนะครับอ่ะต่อมาแล้วกันนะครับเป็นพระปิดตาอันนี้ไม่ทราบที่เลยนะแต่ว่าสวยนะนี่ให้ดูนะครับ นะครับนี่เป็นเนื้อออกแดงๆหรือว่าจะเป็นทางนครศรีธรรมราชไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอันเนี้ย นะต้องขอโทษพี่ๆ FC ทุกท่านแล้วกันนะครับผมเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะไม่รู้จริงๆนะ นี่เลย นะนี่เห็นไหม นะครับแบ่งปันแล้วกันนะครับแบ่งปันแล้วกันใครสนใจทักทายเข้ามาได้เลยนะพี่นะแบบนี้เลย นะครับแบบนี้เลยนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะพี่แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่เลยนะพี่นะนี่แบบนี้แบ่งปันแล้วกันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่นะอย่ารอช้านะครับแบบนี้นะครับ400 บาทรวมส่งแล้วกันนะครับนี่ต่อมาอันนี้พ่อเนียมแน่นอนนะครับเป็นพิมพ์พระประธานใหญ่ไอพิมพ์พระประธานเล็ก เป็นพิมพ์พระประธานเล็กนะหลวงพ่อเนียมแน่นอนตรงนี้ นะพร้อมเลี่ยมเลยนะขึ้นคอสบายๆนะครับ400 บาทรวมส่งนะพี่400 บาทรวมส่งนะครับแบบนี้เลยนะพระสวยนะต้องบอกเลยพระสวยทุกรายการนะครับ400 บาทรวมส่งทั่วไทยนะครับนี่เลยนะครับไม่ต้องไปเสียค่าส่งเพิ่มเหมือนช่องอื่นนะช่องเราเน้นส่งฟรีนะครับเน้นส่งให้ฟรีๆเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าส่งนะแต่ว่าส่งฟรีก็ยังไม่มีเงินซื้อเดี๋ยวต้องครั้งหลังต้องเก็บค่าส่งบ้างแล้วเนี่ย <laughs> นะอ่ะนะครับต่อมาเป็นปุหนังนะอันนี้เขาเรียกว่าปุหนังเดี่ยวนะ ครับนี่ปุหนังเดี่ยวอยุธยานะครับสวยนะ400 บาทรวมส่งนะครับปุหนังเดี่ยวอยุธยานะครับแบบนี้เลย นะ400 บาทรวมส่งนะเขาเรียกปุหนังอะไรไม่รู้เนี่ยนะสวยมาก นะครับ สวยดีน่ารักดีเก่าด้วยนะเก่าด้วยนะ เอาไป400 บาทรวมส่งไปนะครับ ต่อมาเลยนะครับเป็นหลวงพ่อทานะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับนี่ หลวงพ่อตาหลวงพ่อทานะใครรู้ไม่ทันขอรู้เพิ่มเติมได้เลยทางไลน์นะทักทายเข้ามานะครับหรือว่าย้อนดูได้หลายรอบย้อนดูได้หลายรอบได้นะผมจะไปแบบเร็วๆนะ ครับใครดูทันก็ซื้อไปนะใครดูไม่ทันก็ ต้องค่อยๆดูกันนะนะครับต้องเป็นสิทธิของบุคคลนะใครดูไวใครดูเป็นดูไวก็จัดไปนะครับ นี่สวยๆนะ หน้าบางหลังหนาชัดเจนนะครับ400 บาทพอนะครับแบบนี้รวมส่งนะครับหลวงพ่อทารุ่น2นะครับ อันนี้ต่อมาอันนี้ เพชรลีกวัดใต้นี่เลยอันนี้ก็หลายหลายแล้วนะครับเป็นหลังข้าวเปลือกนะ เพชรลีก400 บาทรวมส่งมาพี่นะ เพชรลีกวัดใต้ นะครับเจ้าคุณทักษิณคณิตสอนนะครับนี่ นะครับเจ้าคุณทักษิณคณิตสอนนะครับหรือว่าพระท่านจะเป็นพระนี่แหละนะแต่เขาเรียกว่าท่านเจ้าคุณนะครับทักษิณคณิตสอนเลยนะครับนี่สายบัวบานนะครับอันนี้ก็แบ่งปันนะครับ400 บาทนะครับนะครับนี่เลยเป็นช่อหลวงพ่อโบยนะ อันนี้เคยขาย800-900นะอันนี้เอา400 บาทแล้วกันวันนี้วันเดียวนะครับ วันนี้วันเดียวขอ400 บาทนะครับแบบนี้แบ่งปันกันไปนะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันเท่านี้เลยนะครับใครสนใจนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรายการไหนใครชอบใครสนใจนะครับเอาราคาย่อมเยาแล้วกันนะครับติดต่อเข้ามาทางช่องทางเรานะพี่นะคนรักพระเครื่องนะครับยินดีแบ่งปันทุกรายการนะครับสนใจติดต่อ ID Line นะครับเน้นย้ำนะครับทักทายเข้ามาใน ID Line หรือว่าเพิ่มแอดไลน์เข้ามานะครับที่ 097206 2344นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาที่ สายด่วนสายตรงนะครับ 091752 และ 1784 ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ วันนี้ทางร้านพระเครื่องต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ